ผมยิงไม่ได้อ่ะ อุ้ยโดนกวาง อ๋อเราต้องเลิกเล็งก่อน อุ้ยจะตายไหมเนี่ย โอ้ยอ๋อผมต้องเอามันออกมาอ้าวนั่นไงเรียบร้อยเลย โอ้ย อ๋อนึกว่าวกกลับยังดี ยังมาทางนี้รอยเลือดยังอยู่ ไหน มันมารักษาตัวอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องย่องนะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันแล้วว่าเลียแผลหรือเปล่านะ รอยเลือดยังอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ รอยขี้ยังสดๆใหม่ๆอยู่ นี่ไงเฟสแต่น่าสดใหม่ มันมาทิศทางที่เราจะมาพอดีเลย มันต้องเป็นแคมป์สำหรับล่าสัตว์หรือเปล่า จะตามกวางหรือไปแคมป์ดี ว่ามันหนี ได้ยินเสียงอยู่ ผมได้ยินเสียงอยู่ นี่ไงเป็นแหล่งอาหารกวาง ผมได้ยินเสียงนะ นี่ไง8 โมงถึงเที่ยง นี่ไงข้างหน้าเลยมันอยู่ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งแน่นอน ผมยิงไม่ได้อ่ะ อุ้ยโดนกวาง อ๋อเราต้องเลิกเล็งก่อน อุ้ยจะตายไหมเนี่ย โอ้ยอ๋อผมต้องเอามันออกมาอ้าวนั่นไงเรียบร้อยเลย โอ้ย โอ้โหมันตายด้วยหรือเปล่า อ๋อผมรู้แล้วลูกปืนมันต้องแบบว่าห้ามเล็งแล้วเราต้องออกมา โอเคโอเค เราเจอตัวผู้ด้วยนะ โอเค ผมไปถึงไหนวะ ทิศทางผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อมันอยู่ตรงนี้ โอเค มาแบบนั้นผมจะมา ตรงนี้เพื่อไปล่าตัวนั้น แล้วตัวนั้นมันตายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อีกนะ อ๋อผมเข้าใจอย่างหนึ่งแล้วว่า ลูกซองหรือว่าปืนพวกนี้ก็คือ มันจะเล็งได้ทีละดอกเราต้อง ยิงอีกไม่ได้เราต้องเอาออกมาก่อนให้มันเอาลูกกระสุนออกมาก่อนอ๋อโอเคมันถึงจะยิงได้อีกดอกหนึ่ง มือใหม่มือใหม่ ผมก็ว่าเฮ้ยทำไมลูกมันยิงไม่ออกลูกมันยิงไม่ออกอ๋อเข้าใจแล้ว แบบนั้นผม ลองดูลูกกระสุนก่อน เพราะว่าเราก็ยิงไปเยอะเหมือนกันนะอ้าวมีฟรีที่ผมเห็น จริงๆด้วย เราก็เอาไป เมื่อกี้ทีละ10ป่ะ ทีละ10เราจะได้แบบล่ายาวๆมา ทีนี้ก็รู้ละไป ออกล่าต่อ ไม่ตายนะ ผมยิงใกล้ด้วยนะแต่มันมีตกใจอ่ะที่ยิงเหมือนจะไม่โดน นัดที่2นัดที่3ยิงไม่โดนจุดสำคัญ โอ้โหเสียดายเลยอ่ะ ยิงใกล้ขนาดนั้นแล้วเป็นตัวผู้ด้วยนะ โอ้ผิดพลาดเป็นชีวิตจริงโอ้โหมันสู้ด้วยอ่ะ กวางมูดโหดว่ะ แต่ก็สนุกนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยแบบ สู้กับมันได้อ่ะ ไอ้ไม่เคยสู้กับมันได้ไม่เคยแบบได้ยิงกับมันใกล้ๆจังๆขนาดนี้ไง เราคิดว่าเรายิง ขอยิงใกล้ๆ แต่มันก็ถึกอยู่นะมันเขียนว่าคาร์ด8แสดงว่ายิ่งคาร์ดเยอะยิ่งอันตรายแน่นอนเลย เพราะว่า มันสู้อ่ะผมก็นึกว่าหมีเท่านั้นที่สู้แต่กวางมูสมันก็สู้กับเราด้วย ตอนแรกตกใจเฮ้ยทำไมปืนยิงไม่ได้ปืนยิงไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมยิงผมก็ จะเล็งตอนแรกอะเล็งยิงแค่นัดเดียวแล้วนัดต่อไปจะยิงไม่ได้อยู่แล้วด้วยแหละ ก็เลยมาเจอครั้งนี้ อ๋อ มันต้องเอา เราห้ามเล็ง เราต้องออกมาด้วย อ๋อเป็นทางเดิมเลยทางภูเขา ผมว่ากวางมูตัวแรกตัวเมียมันน่าจะ หนีไปแล้วดูทรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะลองดูแผนที่อีกทีนึงเป็นแหล่งอาหาร อ๋อมันจะข้ามโซนด้วยนี่หว่า ผมตอนแรกผมเจอ แบบที่นั่งร้านใช่ไหม ที่มันสำหรับยิง สัตว์ แล้วมันให้เราทำ ฝนตกอ่ะขึ้นไม่ได้ ทางลื่นเหรอ อะไรนี่ ต้องไปอ้อมอีกเหรอ ลุ้นเลยเมื่อกี้ตกใจอะไรวะนี่เฮ้ย นึกว่ากวางแม่งสักอะไรมาหรือว่าแบบยิงไม่เข้ายิงไปดอกเดียวก็ ใส่ลูกกระสุนดอกที่สองกดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าอ๋อ นึกว่ากวางเล่นของดี แต่สวยอยู่นะ แต่ไม่ค่อยชอบอากาศแบบเนี้ยขมุกขมัวมันยังไงก็ไม่รู้แปลกๆเอ้า ทำไมมันเป็นตรงนี้วะ มันต้องเป็นที่นอนของสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งดิ ตรงนี้หรือเปล่าเราเดินมาถึงนี่แล้วเหรอ รอยเท้ากวางผมตามไปถึงไหนอะ ตามไปถึงนี่เหรอ เฮ้ย มันเหมือนคนละจุดเลยนะเนี่ย ยังไงวะ หรือว่า ตรงนี้ อ๋อน่าจะเป็นตรงนู้น เพราะว่า ผมเดิน ไปตามแม่น้ำใช่ไหม ใช่ไหม รอยเท้าหายอ่ะ หรือว่าตรงนี้ <laughs> อ๋อ ผมว่าผมมั่วแล้วมันน่าจะตรงนี้สิ อ๋อที่เรายิง มันน่าจะทางโน้น โอ้โหมาคนละทางเลยอ๋อมันตายด้วยอ่ะเพราะว่ามันเป็นจุดม่วงๆแสดงว่ากวางผมตายมันต้องเป็นทางโซนอาหารที่ผมกิน มาอีกทางหนึ่งเลย โอ้ยจะไปหมดแล้วสมองตูนี่ เพราะว่าผมดูแต่มือถือนะไม่ได้ดูแผนที่เราเริ่มจากตรงนี้แล้วก็เอามาสุดตรงนี้แล้วมันตายน่าจะตายตรงนู้น ที่เราตามไปเราไปเจออีกแหล่งนึงจำได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นทางที่เราขึ้นไปข้างบนได้พอดี เป็นตอนที่เราเห็นที่เราจะมาซื้อโอเค แสดงว่าตัวผู้ตายที่เรายิงไป 2-3 ดอกอ่ะ แสดงว่ามันไม่เหนียวจริง เนี่ยใช่แน่นอนคุณละ ตอนแรกก็แปลกๆใส่ไป3ลูกใช่ไหม2หรือ3ใช่ละ หนองน้ำนี่แหละที่ตาม โอเคถูกละ ที่เราเจอหมี แล้วเราก็เดินมา ใช่ไหมหรือว่าอีกมุมหนึ่งวะ อู้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะเจอกว่าจะยิงได้แต่ละตัว ผมเล่นมาชั่วโมงครึ่งยิงไปได้3ตัวก็แบบสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย มันได้อวยตัวเองนะ แต่มันเทียบกับครั้งที่แล้ว มันผิดกันเลยอ่ะครั้งที่แล้วหาตัว ยิงยังแทบยาก แล้วยิงได้แต่ละตัวแบบโอ้ย วิ่งหาวิ่งตามรอยเหนื่อยอ่ะออกมาผมก็ต้องไปจุดที่มันอยู่จุดที่เรายิงกับมันตอนแรก แล้วมันคงตายใกล้ๆกันอ่ะเหมือนกวางตัวแรกที่เรายิงอ่ะตัวแรกตัวสองอ่ะ มันก็ไปไม่ไกลนะ นี่ไงจะให้ละ เจอเนี่ยแหละ ลองไปสำรวจดูก่อนต้องเสียเงินเท่าไหร่ น่าจะเป็นจุดนั่งร้านจุดแบบยิงสัตว์นะ สำรวจละ เสียอีกเท่าไหร่โอ้ 2,100 ทำไมมันแพงจังวะนี่ไงที่เราเจอแหล่งอาหาร นี่ไง นี่ไง รอยเลือด รอยเลือด รอยเลือดยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วมันไปตรงไหน ไปตรงไหน ดูจากแผนที่มันเป็นจุดแสดงว่ามันตายเป็นจุดม่วงๆโอเค หาตัวยากทำไมผมไม่เห็นจุดเลือดไม่เห็นรอยเท้าอะไรเลยหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ มาโคตรไกลเลย อย่าบอกนะว่ามันไปตายไกลมากอะ ดูทรงแล้ว มันเป็น <laughs> เกมลอยตามรอยสัตว์หรือเปล่าเนี่ย โอ้มันเหมือนมันอ้อมกลับมาที่เดิมเลยจากที่เรายิงตัวแรกตัวหนึ่งเรายิงแถวนี้ใช่ไหม แล้วก็มายิงตัวสอง ตรงนี้มันเหมือนมันจะวนกลับมาที่เดิมอีกแล้วอะ เป็นกวางมูสไอตัวที่เราแบบ ยิงตัวที่สองตัวที่สามไม่ได้หรือว่าเป็นเผ่าเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน นี่ไงเจอแล้ว สุดยอดอยู่นะตัวผู้ด้วย นี่ไงนี่ไง ได้บอลด้วย โอ้โห ผมยิงโดนข้างล่างโดนขา จุดไม่สำคัญ โอ้แต่กระสุนนะที่เราใช้ที่ดูจากตรงนี้มัน เดี๋ยวนะ ดูกระสุนนะ นี่ ผมงงปุ่มอยู่ กระสุนที่เราใช้ ไม่ถูกต้องหรือว่าผมต้องไปดูกระสุน หากระสุนยิงไอตัวพวกขาแปด กดโอเคไปก่อนแล้วกัน ได้บวก700กว่า ก็ยังดีนะ EXP 119วันนี้3ตัวแล้วโอ้โหได้ไรเฟิล